คอลลาเจนลดลงเราก็ทาครีมคอลลาเจนกินคอลลาเจนจะช่วยไหมคำตอบคือครีมประกอบด้วยคอลลาเจนมันจะช่วยดูแลเรื่องความชุ่มชื้นได้แต่ไม่สามารถเข้าไปทดแทนคอลลาเจนที่ผิวแท้ๆของเราได้ตั้งแต่เราอายุ 20 คอลลาเจนอีลาสตินสร้างลดลงปีละประมาณ 1% ค่ะถ้าใครอายุ 44 ปีแบบอุ่มแล้วแล้วก็ลดการสร้างคอลลาเจนเท่าไหร่ล่ะ 24% แล้วค่ะมา 1 ใน 4 ละอะไรที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยเด็กลงใครที่ทานคอลลาเจนอยู่อย่าลืมดูนะคะว่ามีวิตามินซีและวิตามิน E อยู่ด้วยหรือเปล่าวิตามินซี Queen of Collagen ขาดตัวนี้ร่างกายสร้างคอลลาเจนไม่ได้นะคะผู้หญิงเราแก่เร็วกว่าผู้ชายถึง 15 ปีไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะวัย 40 เนี่ยไม่ใช่ทางตันนะคะแต่เป็นทางแยกที่ต้องเดินให้ถูกทาง งานวิจัยชี้ว่าผู้หญิงเราแก่เร็วกว่าผู้ชายถึง 15 ปีไอ้ที่เขาว่าว่าเราแก่ง่ายตายยากเป็นเรื่องจริงค่ะวันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดเผยงานวิจัยทางการแพทย์นะคะว่าอะไรที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยเด็กลงก่อนอื่นเราจะต้องรู้นะคะว่าชีวิตของผิวเราเนี่ยจะค่อยๆเริ่มแก่ขึ้นเมื่ออายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะตั้งแต่เราอายุ 20 คอลลาเจนอีลาสตินรวมถึง hyaluronic acid ที่ผิวเราจะสร้างลดลงปีละประมาณ 1% ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณอายุ 30 ก็แปลว่า คุณก็สร้างน้อยลง 10% นะแต่ถ้าใครอายุ 44 ปีแบบอุ่มแล้วแล้วก็ลดการสร้างคอลลาเจนเท่าไหร่ล่ะ 24% แล้วค่ะมา 1 ใน 4 ละและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราแก่ขึ้นมีริ้วรอยดูแห้งเหี่ยวและหย่อนคล้อยนี่ไม่ใช่การขู่นะคะแต่เรามาร่วมหาทางออกไปด้วยกันกับงานวิจัยทางการแพทย์ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่Oum Olivia Talk รายการที่จะนำเอาวิทยาศาสตร์เรื่องของผิวความสวยความงามรวมถึงสุขภาพมาย่อยให้ทุกคนฟังกันง่ายๆรวมถึงสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ก่อนที่เราจะไปทำการกู้ผิวกันนะคะเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่านอกจากอายุที่เพิ่มขึ้นแล้วคอลลาเจนและอิลาสตินเราจะลดลงแล้วปัจจัยอื่นก็มีความสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะการพักผ่อนของเราความเครียดและคำถามยอดฮิตที่มีคนถามมาก็คือในเมื่อคอลลาเจน hyaluronic acid มันลดลงเราก็ทาครีมคอลลาเจนกินคอลลาเจนทา hyaluronic acid จะช่วยไหมคำตอบคือถ้าครีมประกอบด้วยคอลลาเจนมันจะช่วยดูแลเรื่องความชุ่มชื้นได้ค่ะแต่ไม่สามารถเข้าไปทดแทนคอลลาเจนที่ผิวแท้ๆของเราได้เพราะโมเลกุลมันขนาดใหญ่มากไม่สามารถผ่านปราการผิวของเราเข้าไปได้แต่ในวงการแพทย์ผิวหนังก็มีสิ่งที่จะมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวของเราได้จริงนะคะวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ 4 วิธีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวของเราค่ะเนื้อหาที่จะพาทุกคนมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยอยากจะให้จำง่ายๆ 4 step ตามนี้ค่ะทา เสริม กระตุ้น ปกป้อง อันแรกการทา เราทาคอลลาเจนไม่ได้ผลใช่ไหมคะ แต่มีงานวิจัยทางการแพทย์เยอะแยะเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมในสกินแคร์ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลดเลือนริ้วรอยได้จริง ตัวแรกเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ วิตามิน A หรือว่ากลุ่มเรตินอยด์ซึ่งถือว่าเป็น King of Anti-Aging ตัวนี้เนี่ยคือที่สุดตลอดกาลค่ะ ในวารสารทางการแพทย์ Archive of Dermatology ได้อธิบายกลไกในการออกฤทธิ์อยู่ 2 ส่วนด้วยกัน 1 คือ Direct Stimulation ไม่ว่าจะเป็นเรตินอลแบบยาหรือว่าเรติโนอิน เรตินอล เรตินาว retinyl palmitate ก็ล้วนแล้วแต่ออกฤทธิ์กลไกนี้นะคะ ซึ่งมันจะผ่านเซลล์เข้าไปนะคะจนถึงนิวเคลียสไปจับ receptor ที่ผนังของนิวเคลียสที่ชื่อว่า retinoic acid receptor เปรียบเสมือนลูกกุญแจไปไขแม่กุญแจเพื่อเปิดประตูให้เซลล์เราเนี่ยสร้างตัวคอลลาเจน type 1 แล้วก็ type 3 เพิ่มมากขึ้น 2 คือ MMP inhibition MMP เนี่ยคือตัวเอนไซม์ที่จะไปทำลายคอลลาเจนของเรา เรียกได้ว่าตัววิตามิน A หรือว่าเรตินอลของเราเนี่ยสามารถช่วยทั้งกระตุ้นการสร้างแล้วก็ยับยั้งการทำลายไปพร้อมกัน ใครมีผิวที่บอบบางใช้เรตินอลแล้วมีแสบแดงแห้งลอก ในปี 2019 วารสารทางการแพทย์ British Journal of Dermatology พบเรื่องน่าทึ่งนี้ค่ะ เขาเปรียบเทียบ bakuchiol แล้วก็เรตินอลในการลดเลือนริ้วรอย พบว่าตัว bakuchiol สามารถลดเลือนริ้วรอยได้ไม่แตกต่างกับเรตินอลเลย โดยผ่านกลไกการแสดงออกของยีนที่คล้ายกัน ไม่มีอาการแสบแดงเหมือนเรตินอล ใครผิวบอบบาง นี่คือทางออกค่ะ แล้ว bakuchiol ที่ใช้ในงานวิจัยนั้นคือ Steanol A ตัวที่มีความบริสุทธิ์ของ bakuchiol สูงถึง 99% จากสหรัฐอเมริกา ตัวที่ 2 วิตามินซี Queen of Collagen ค่ะตัวนี้ร่างกายสร้างคอลลาเจนไม่ได้นะคะ งานวิจัยใน Journal of Investigative Dermatology ระบุว่าวิตามินซีเป็น essential cofactor ในกระบวนการสร้างสายคอลลาเจนที่จะมารวมตัวกันแล้วก็ถักทอกันเป็นเกลียวแน่น ถ้าขาดวิตามินซีนะคะ สายคอลลาเจนเนี่ยก็จะเปราะบางหักง่าย และสิ่งที่น่าสนใจที่สุด อุ๋มไปเจองานวิจัยของวิตามินซีเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น เป็นวิตามินซี derivative ที่ชื่อว่า Ascorbyl Tetraisopalmitate เป็นการทดลองแบบ in vitro มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นถึง 130% โดยการกระตุ้นการสร้างของไฟโบบลาสต์และยับยั้งการทำลายจาก MMP และยังมีการทดสอบทางคลินิกในกลุ่มคนอายุ 50 ปี ว่าถ้าใช้ความเข้มข้น 1-3% แล้วก็ริ้วรอยก็จะดูลดเลือนลงใน 12 สัปดาห์ อันที่ 3 Hyaluronic Acid ผิวของเราเนี่ยเวลาที่เหี่ยวมีริ้วรอย มันไม่ใช่แค่คอลลาเจนที่ลดลงนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับ Hyaluronic Acid ตัวอุ้มน้ำในผิวด้วย เพราะการอุ้มน้ำในผิวจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเต่งตึง และยังช่วยรักษาสภาวะแวดล้อมของคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวชุ่มชื้นยืดหยุ่นดี ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ และอันที่ 4 Copper Peptide เป็นสารตัวใหม่นะคะที่มักจะอยู่ในสกินแคร์ งานวิจัยใน International of Molecular Science ระบุว่า มันไม่ใช่เปปไทด์ธรรมดานะคะ มันจะช่วย reset DNA ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน และยังลดการอักเสบได้ดีมากๆ เหมาะมากกับวัย 40 up นะคะ เพราะว่าผิวเราอะซ่อมแซมตัวเองช้าลง วิธีที่ 2 คือการเสริมค่ะ ก็คืออาหารเสริมนั่นเอง เราดูแลจากภายในมาสู่ภายนอก ทีมที่ 1 วิตามินซี วิตามิน E แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์ ใครที่ทานคอลลาเจนอยู่อย่าลืมดูนะคะว่ามีวิตามินซีและวิตามิน E อยู่ด้วยหรือเปล่า อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ การสร้างคอลลาเจนขาดวิตามินซีไม่ได้เลยค่ะ ตัวคอลลาเจนที่เราทานเข้าไปจะทำหน้าที่ไปกระตุ้นเซลล์ที่ผิวชื่อไฟโบรบลาสต์ในการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินเพิ่มขึ้น แล้วแน่นอนต้องมีวิตามินซีเนาะ จะทานคอลลาเจนตัวไหนเนี่ยก็ต้องเลือกตัวที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ จะได้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้น มีความยืดหยุ่นดีขึ้น ชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ ทีมที่ 2 นะคะ super antioxidant อายุ 40 แล้วเนี่ยวิตามินอย่างเดียวไม่พอนะคะ จะต้องมีสารอื่นเข้ามาช่วยเสริมทัพ อันแรก รับรองไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ astaxanthin ที่มีคุณสมบัติในการเป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามิน E ถึง 500 เท่า จะช่วยปกป้องคอลลาเจนของคุณค่ะ resveratrol สารสกัดจากเปลือกองุ่น มันจะช่วยกระตุ้นยีนยืดอายุเซลล์หรือว่า sirtuin 1 ยับยั้งเอนไซม์ MMP1 ที่จะมาทำลายคอลลาเจนเราค่ะ Pycnogenol ก็เป็นอีกอันที่มีงานวิจัยนะคะว่าถ้าทานไปวันละ 100 มิลลิกรัม จะสามารถช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นผิว ผิวเรียบเนียนได้ด้วยค่ะ และสุดท้าย Rice Ceramide งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Journal of Clinical Biochemistry and Nutrition พบว่าการทาน Rice Ceramide จะช่วยไปอุดรอยรั่วของปราการผิว ทำให้ผิวเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้น สำคัญมากนะคะ ถ้าผิวขาดความชุ่มชื้น คอลลาเจนก็จะแตกหักง่าย การมีเซรามายเนี่ยก็เป็นบ้านที่มีหลังคาค่ะ ช่วยปกป้องเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านไม่ให้โดนทำลาย วิธีที่ 3 คือการกระตุ้น ด้วยวัยนี้นะคะ 4 กว่าๆการสร้างคอลลาเจนเนี่ยหายไป 1 ใน 4 เราก็จะต้องหาตัวช่วยที่มากระตุ้นแบบรุนแรงนิดนึง ปลุกฟื้นชีวิตของเซลล์ต่างๆ ขึ้นมาให้สดใสร่าเริงทำงานกันเหมือนตอนที่เรายังเป็นสาวๆ กลุ่มแรกเลยนะคะ คือการทำเลเซอร์หรือว่า microneedle ที่เรารู้จักกันดี แต่นั่นก็จะทำได้แค่ผิวชั้นบนนะคะ แต่ถ้าเราอยากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในหลายๆ ชั้นผิวแล้วก็อาจจะต้องมาดูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ Energy Based Device คือการใช้เครื่องมือที่มีการปล่อยพลังงาน Focus Ultrasound หรือว่า Radio Frequency ที่ทำให้เกิดความร้อนในชั้นผิว 60-70 องศาเซลเซียส เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่มากขึ้น แล้วกลุ่มสุดท้ายที่มาแรงมากๆในช่วงปี 2 ปีนี้ นั่นก็คือ Biostimulator ค่ะ อย่างเช่น CAHA หรือ PLLA ที่จะทำตัวเป็นเหมือนนั่งร้าน เมื่อเราเติมไปที่ผิวของเราก็จะมีไฟโบรบลาสต์เนี่ยมาเกาะ แล้วก็ กระตุ้นทำให้ไฟโบบลาสต์สร้างคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับตัว CA5 แล้วเนี่ยเราสามารถฉีดได้ในหลาย ๆ ชั้นผิว ก็สามารถไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ที่ผิวชั้นนั้น ๆ ค่ะ สุดท้ายการปกป้องค่ะ อุตส่าห์กระตุ้นให้สร้างมาเยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่ปกป้องสิ่งที่เรามีอยู่ทำลายเพิ่มไป แรงที่เราลงไปก็จะเสียเปล่า 3 สิ่งที่เราจะต้องปกป้องค่ะอันแรกปกป้องผิวเราจากแสงแดด ใช้ครีมกันแดดสม่ำเสมอ ทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ใช้แบบอื่นปกป้องด้วย หมวกกางร่มใส่เสื้อแขนยาว อันที่ 2 กันเครียดค่ะ มีงานวิจัยใน Journal of Investigative Dermatology พบว่าการที่เราเครียดเนี่ยจะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลเพิ่มขึ้น จะไปขัดขวางการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ยังไปเพิ่มการทำลายอีกต่างหาก และ 3 กันน้ำตาลหรือว่า AGE ต้องระวังมากๆนะคะ การที่น้ำตาลเจอกับความร้อน ไม่ใช่แค่การทานของหวาน แต่อาจจะเป็นขนมปัง พิซซ่า ที่เกิดปฏิกิริยา Maillard Reaction ทำให้เกิด AGE Advanced Glycation End Product ที่จะมาเกาะสายใยคอลลาเจนที่ผิวของเราและหลอดเลือดด้วย จากเดิมเส้นคอลลาเจนที่ยืดหยุ่นดี ก็จะกลายเป็นแข็งแข็งเปราะๆ แล้วก็หักง่าย ใครที่ติดหวานติดแป้งติดขนมปังแล้วก็ระวังนะคะ จะเหี่ยวก่อนเพื่อนๆ เห็นไหมคะ วัย 40 เนี่ยไม่ใช่ทางตันนะคะ แต่เป็นทางแยกที่ต้องเดินให้ถูกทาง recap เนื้อหาสั้นๆนะคะว่าวัย 40 กว่าคอลลาเจนหายไป 1 ใน 4 แล้ว เราจะกู้คืนมาได้อย่างไร อันแรกทาค่ะ เวลาที่เราเลือกใช้สกินแคร์ลองมองหากลุ่มวิตามิน A อย่างเช่น เรตินอล เรตินาว บาคูชิออล วิตามิน C จะเป็น L-ascorbic acid หรือว่า derivative ตัวอื่นๆก็ได้ แต่ต้องแน่ใจนะคะว่าตัวนั้นน่ะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ไม่ใช่ทุกตัวนะ Hyaluronic acid ช่วยผิวชุ่มชื้นอิ่มฟู แล้วก็ copper peptide เทรนด์ใหม่ค่ะ ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อันที่ 2 เสริมทานโปรตีนให้เพียงพอ อาจจะเลือกเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ก็ได้ แล้วอย่าลืมวิตามินซีและวิตามิน E คู่กันนะคะ อันที่ 3 กระตุ้น พิจารณาหัตถการทางการแพทย์เพื่อมากระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆ Focus Ultrasound Biostimulator Laser Microneedling เลือกให้เหมาะกับปัญหาของเรา แล้วก็budget ในกระเป๋าค่ะ สุดท้ายปกป้องป้องกันกันแดดกันเครียด แล้วก็กันน้ำตาล เริ่มดูแลกันตั้งแต่วันนี้ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะ ในวัย 40 เราก็สวยสง่าแล้วก็ดูแพงในแบบของเราได้ เหมือนกับเราเป็นวัยชั้นเลิศ และเราสวยไปด้วยกันนะคะ วันนี้Oum Olivia Talk ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP ต่อๆไป สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ